ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราพามาปลูกหน่อสับปะรดสีกันค่ะ หน่ออวบเลยค่ะ หน่อสวนเราบ้าง เราสั่งมาบ้างค่ะ เรามาดูไม้ที่เราจะปลูกวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ หน่อใหญ่เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย สีชมพูม่วงๆค่ะ ลายเปลือกๆนิดนึงค่ะ มืดๆนิดนึงค่ะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกหน่อค่ะ เราปลูกแล้วบ้างค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราปลูกแล้วค่ะ สีแดงเนี่ย เดี๋ยวเราพาเพื่อนมาปลูกกันค่ะ อันหน่อไหนเอ่ยหน่อนี้ก่อนดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ สีม่วงๆค่ะ ลายเปลือกๆเพื่อนดู สวยมากเลยค่ะ ลีมาไฮบริดค่ะ เราปลูกนี่ค่ะ กระถาง หกนิ้วค่ะ อันนี้หกนิ้วหรือห้านิ้วครึ่งนี่แหละค่ะ พาเพื่อนมาปลูกกันค่ะ เดี๋ยวใส่มะพร้าวสับก่อนค่ะ เกือบครึ่งเลยค่ะ ดูหน่อด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เสียงดังนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ จับไปตรงกลางนี้ค่ะ กลาง ยัดมะพร้าวสับให้แน่นนะคะ ยัด ยัดขอบกระถางนะคะ ตรงโคลนเบาๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเกิดแผลได้ค่ะ เนี่ยเราพยายามยัดตรงขอบตรงนี้ค่ะ ยัดให้แน่น อย่าให้ต้นขยับได้นะคะ นิดนึงได้ค่ะ มะพร้าวสับเราสับเองค่ะ ชิ้นใหญ่ๆ หน้าฝนจะดีค่ะ ส่วนเราไม่ค่อยมีปัญหาโคนเน่ารากเน่าช่วงหน้าฝนนะคะ แต่ช่วงหน้าร้อนจะ เหี่ยวง่ายนิดนึงค่ะ สองวันเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนเห็นไหมเอ่ย บางนิดนึงเนี่ยค่ะ เราปลูกแล้วเราขยับหน่อดูค่ะ ขยับดูถ้าแน่นแล้วโอเคแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาเราปลูกเราพยายามเนี่ยค่ะ อย่าให้โคนจมลงลึกนะคะ ประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าโคนจมลงประมาณนี้มันจะเยอะไปค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้ใบเขาช้ำหรืออุ้มน้ำช่วงหน้าฝนได้ค่ะ อาจทำให้โคลนเน่าได้ง่ายนะคะ ถ้าเราปลูกลงลึกเนี่ยค่ะ ปลูกประมาณเนี้ยค่ะ วิธีปลูกหน่อสับปะรดสิงสวนเราเนี่ยค่ะ เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ ถ้าหน่อเข้ามาอย่างนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วค่ะ เพราะว่าสีเขาจะหายค่ะ แต่ถ้าหน่อเล็กๆ ถ้าเราต้องการเพิ่มปุ๋ยให้ ฟอร์มเขาใหญ่ก็เพิ่มได้ค่ะ แต่อย่างนี้เราไม่ต้องใส่เลยนะคะ เพราะว่าสีก็จะหายเลยค่ะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ นี่เราก็อันนี้เราก็ปลูกแล้วดูดูต้นนี้ค่ะ ฟอร์มสวยมากเลยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะเหมือนฟอร์มกุหลาบค่ะเพื่อนไหมคะ นี่เราก็ปลูกแล้วค่ะเห็นไหมคะ เห็นโคลนนะคะเนี่ยค่ะ จมลงประมาณนี้ค่ะ พาเพื่อนมาปลูกหน่อสับปะรดสีค่ะ หน่อสวยทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยฟอร์มตึกด้วยค่ะ สีชมพูอ่อนค่ะ นะคะเราปลูกหน่อ มีเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกหน่อสับปะรดสีค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกง่ายๆเองค่ะ เพื่อนมาถ่ายดูค่ะ ตรงไหนบ้าง เนี่ยค่ะ นี่ปลูกแล้วค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ พิพีเบนโต้กรีนแอปเปิลค่ะ หน่อนี้ เนี่ยค่ะ ดูเพาสับของเรา สับเองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ กามาลายแล้วก็มีค่ะ วันนี้พาเพื่อนมาปลูกหน่อสับปะรดสีค่ะ หน่อสวยมากเลยค่ะลายค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ